กดเลยไม่ต้องรอหรอก
Let's go
ไปกับมิลินดานะ
สรุปตายแม่งทั้งคู่เนี่ยแหละ
เป็นคู่เลย
เอาเว้ย พี่นาย สวย เราเป็นกับพี่นายว่ะเอาเว้ย ฮันแน่ ยังไงกัน ยังไงกัน สองคู่หูจะต้องเดินไปด้วยกันถูกไหม โอเค นี่คือห้องลานประหาร โอเค สวยนะถือว่ารู้กันนะพี่นะไป
ผมอาจจะช่วยชีวิตใครบางคนไว้
ผมขอช่วยพี่เซฟครับพี่เซฟยิงปืนแล้วปืนมันออกจริง
โอเคงั้นโหวตเต็มเลย
โอเค
เดี๋ยว
มันยังไม่มี
skip
เกมนี้มันมียิงปืนด้วยเหรอ
ไอ้นี่ไงเซฟมันเดินอยู่เสร็จมันเดินอยู่หน้าพี่พี่เดินตามตูดมันทำปืนตกพื้นมันก็เลยรีบวิ่งไปเลย
อ๋อแล้วถามหน่อยมีใครอยู่ที่ไหนบ้าง
ผมพี่เซฟครับ
ล่างซ้ายครับ
อยู่ผมอยู่หัวยาน
skip
มีสักคนเลย
เขา skip กันหมดเลยทำไมมีคนแปลกวะเนี่ย
ทำไมทำเหี้ย skip ไปแย่ละ
น่าสงสัยว่ะผมว่าน่าสงสัย
No one was ejected skip it
ผมไม่ได้เป็น
ใช่กูเชื่อมึงไม่ได้เป็นไอ้เจ๋ง เพราะคนที่เป็นนั้นคือกูยังไงล่ะ ยังไม่ฆ่าดีกว่ายังไม่ฆ่า แต่หมอนี่มันน่าโดนนะเนี่ยนะ นะเนียนทำ quest เนียนทำ quest เอาดิวะ ไอคนนี้มันน่าโดนเดินมาแบบไม่รู้อีโนอีเน่อุ๊ย คุณโบ๊ทคุณโบ๊ท อะไรอีกเนี่ยเราไปห้องออกซิเจนก็ได้ มันจะให้ไปปิดออกซิเจนถูกไหมอะไรเนี่ย มันไม่ชินว่ะเคยเล่นแบบวิ่งไวๆอุ๊ย ที่ไหนเอ่ย
electric มันตายตรงท่อด้วย
ห้องไฟถูกไหม
ห้องไฟเมื่อกี้ห้องไฟเหมือนมีใครเข้าไปนะ
ผมเดินออกมาแล้วนะผมเดินออกมาแล้ว
อยู่ตรง storage อะเติมน้ำมันอยู่
คุณมิลินดาเข้าไปอ่ะ
ใช่ครับ
งั้นก็หมายความว่า
ไงพี่เซฟไม่เป็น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 
พี่เซฟอาจจะไม่ได้เป็น
อากาศไม่น่าใช่เพราะอากาศเติมน้ำมัน
ผมเดินออกมาแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้
ฟังไม่รู้เรื่องเลยเอาจริง
ตอนนี้อยากรู้ว่าใครอยู่ไหนบ้างครับ
ผมเดินมากับพี่ตี้
เติมน้ำมันอยู่ที่ storage
อยู่ O2 ครับ
ผมอยู่หัวยานครับกำลังจะยิงอุกกาบาต
โอ้โหมีแต่คน โอ้เอาไงดี
โอเปตี้ไป
ก็แย่
เดี๋ยว
อะไรเชอร์ล็อกการตายมันจะไม่สูญเปล่าทุกคนกด skip
สวย
ผมว่าทุกมีผมว่าผมปวดถูก
ดีดีพี่นายโอ้โหเนียน เนียนมาก
มาหาฉัน
อะไรวะ
มิลินดาโดนโบย
อุกกาบาตโชว์ไปแล้วอ่ะพี่ตี้อะไรอ่ะ
พี่เซฟไม่ได้เป็นผมพูดให้ได้ยิงอุกกาบาต พี่เซฟยิง
ให้ตายเถอะ17 วิ16 วิโอ้โห มันอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย มัน น่าจะโดนง่ายๆนะ ไป การได้เป็นนี่มันก็แค่ มันก็มีความสุขแล้ว อุ้ย ตกใจบ้า โอ้โห ต้องทำไงวะเนี่ย โอ้โหมัน ฆ่ายังไงก็ไม่เนียนอ่ะบอกเลย เดี๋ยวคนนี้คนนี้คนนี้ คนนี้คนนี้ เสร็จเสร็จ นี่ เฮ้ย
อ้าว
ตรงปุ่มกดเลยครับ
เอาจังซี่เอา self report ปะเนี่ย
แล้วอยู่กัน4 คน
เดี๋ยว
4 คน
เดี๋ยว
4 คนพี่ตี้
อ่าฮะ
ผมอ่ะเดินออกมาจากห้องที่พี่ตี้อยู่แล้วก็เห็นสีแดงเดินผ่านมา ใช่แล้วผมก็เดิน ผ่านไปไม่คิดว่า
เอาพี่ฟังเต่าจบแล้วพี่มีอะไรจะถามเต่าอย่างหนึ่ง
ว่าไงครับ
เต่า self report ไหม
ยังไงอ่ะ
แต่เป็นใคร
สงสัย
ทำเป็นใครถือ
คือผม
ยิ้มมุมปากยิ้มมุมปาก
คือพวกพี่นั่งกันอยู่ในห้อง security 3 คนเลยนะแล้วก็มีคนอยู่ด้านนอก สี่เลยเหรอ
มีลิฟต์กับหนูอยู่ข้างนอก
ผมเห็นมิลินดาเดินมาแล้วผมก็เดินผ่านไป
ไปแล้วครับ
ยิงอุกกาบาตโชว์ไปแล้ว
ยิงโชว์ไปแล้ว
พี่ตี้เราปลอดภัย
กูโหวตตัวเองแล้ว
นี่คือยานอวกาศของมิลินดา
บ้าจริง
ลาก่อนนะเต่านะ
ผมพี่เกือบกดพี่ตี้ละ
เต็มกราฟ
กูโหวตตัวเอง
อันนี้ขนมเบื้องคอง
โอ้ย
ไม่นะ
เจ๊กด้วยวะ
<coughs> โหไม่เนียน ความหวังอยู่ที่พี่ตี้แล้วว่ะเอ้ยไอ้นี่พี่นาย เราไม่เคยเล่นไงมันก็เลยไม่เนียนถูกไหมเออ โถ่ อะไรเนี่ยทำอะไรได้บ้างวะ impostor ตายแล้ว อะไรกันอีก
ใครเหลือทัก
จะเดินตามผมมาทำไมกันเนี่ย
ใครยังไม่ทำทัก
ไม่ผมตามคุณนายผมกลัวคุณนายแอบแซบไป
ไม่ใช่ ผมโคตรน่ากลัวพวกคุณเลย มันวิ่งกันมาทำอะไรก็ไม่รู้
ซ้ายล่างสุดตรง
เดี๋ยวผมเผลอแป๊บเดียวแอบแซบผมมาทำไงอะ
ตามลิฟต์ทุกคนตามลิฟต์นะ
ตามลิฟต์ตามลิฟต์ตามลิฟต์
พี่นาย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 
skip
สวยสวยพี่นายสู้ๆเอ้าคนไปไหนหมดวะเนี่ยนี่ อ๋อไอคนนี้ก็คนที่ตายนี่หว่าไอเจ๋ง
ใครมันไม่ทำ task วะ
ผมเสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้ว
ในคนสีส้ม คุณไม่ทำ task เหรอ
เดี๋ยวคุณนายผมมีอะไรถามทำไมตอนเล่นเกม
เสร็จ quest เลย
เอาไม่ได้เลยคุณนายทำไมคุณนายถึงแบบวิ่งปีกซ้ายพวกผมหนีไปเลยอ่ะ
ก็โหก็มากันเยอะขนาดนั้น
เลยไหมสักทีเลย
แอบโลกแอบโลกแอบโลก
เสียงดวง
ไป skip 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 skip
โอ้เรียบร้อย
skip
ไม่มันแพ้ไวจังเลย
ไอ้ขนมเบื้องคิดเหมือนกัน
นี่คือยาของมิลินดา
เรียบร้อยดิ
ไม่กลัว
อะไรกันครับเนี่ย
Emergency
เป็นมากอยากเป็นมากไม่ได้เป็นอีกแบบ
สองตาติดสองตาติดสองตาติด let's go
มามิลินไปด้วยกัน
let's go เอ้าตะกี้นี้เป็นกับใครบ้างวะมาตอนนี้เราจะต้องเนียนเว้ยจริงๆ <laughs> อะไรวะสวย สวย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 เราก็เนียนได้ไงว่าเราเดินออกมาแล้ว
วาซัน
แบบนี้เรา
คิดเหมือนกันไหมคิดเหมือนกันไหม
เรา
คิดเหมือนกันไหม
ไฟเลยนะ
คิดเหมือนกันไหม
อะไรครับได้
ทำไมผมคิดเหมือนกันเลย
คุณแวมไพร์คุณมีอะไรจะพูดไหม
มีอะไรจะพูดไหม
เอาอะไรผมก็เดินออกมาแล้วไงผมก็เดินออกมาที่ถังน้ำมันนี่ไง
แล้วคนที่อยู่ห้องไฟมีกี่คนครับ
ตอนแรกผมเห็น4คนมีพี่ตี้มีไอ้เจ๋งแล้วก็อีกคนนึงไง
ไม่มีพี่ไม่มีพี่ไม่มีพี่
เอาไม่ใช่
ไม่มีพี่ไม่มีพี่
เดี๋ยว
เรียบร้อย
เดี๋ยวไม่ใช่พี่ตี้เหรอ
ไม่ใช่พี่
ผมไม่รู้แต่ที่แน่ๆมีอยู่4คนแล้วผมก็เดินออกมาก่อนถูกไหม
มันจบแล้ว
อะไรกัน
เดินออกมาก่อนผมอ่ะสีแดงคือเดินออกมาคนแรกเลย
นี่คือวันตายของ
Stick together
เราตอบมีอะไรพูดไปตอบ
พี่ตี้เราพูดได้
คือ
พูดได้
ผมก็เดินพ้นออกมาแล้วไงผมเห็นอยู่หลายคนผมก็กลัวจะโดนไง
อ๋อก็เลยวิ่งออกมาก่อน
ก็เลยปาดไปก่อนเลย
กูจะโดนปาดเลยปาดเขาก่อนอ่ะ
ผม skip แล้วกัน
มี quest ที่ขยะ
พี่เพิ่งทิ้งไปเอง
ลินด้า
จริง
ให้ตายแต่มันรู้ได้ยังไงกันวะอุตส่าห์เนียนแล้วนะเฮ้ยผมว่าผมก็เนียนนะเจ๋งไม่เจ๋งแค้นนี้ต้องชำระคราวหน้ากูจะฆ่าไปก่อนเพื่อนเลยนะ
ใครไม่กด quest วะ
ใครมันดึง O2 เลย
จี
อะไรน่ะเอาเดี๋ยว
ไม่ก็คิดว่ามีคนทำทานก็เลยไม่ได้ไปทำ
นี่ผมชนะเหรอเนี่ย
ได้ไงวะเนี่ย
โอ้โห
ไม่มันไม่มีใครซ่อมไงมันไม่มีใครซ่อม
เออก็นึกว่ามีคนจะซ่อมตอนแรกนึกว่ามีคนจะมาซ่อมไงก็เลยเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็มีคนไปซ่อม
ขาดอากาศใจตายไป
จะบอกว่าคิดงี้เหมือนกันหมดเลย
ไม่ทำ quest กันเฉยโอ้โหโอเคตอนนี้ได้เป็น crewmate แล้ว
พี่โบ๊ทเราไปด้วยกัน
Let's go การเป็น crewmate ที่ดีเราต้องหมั่นขยันทำ quest นะครับไม่ฉะนั้นมันจะเหมือน crewmate ตาที่แล้วเห็นปะเราชนะเฉยเลยคุณสีดำคุณเดินอะไรไม่ทำ quest เลยนะเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
สีขาวเฮ้ยสีขาวก็มีคนนึงเขาฆ่าสองคนต่อหน้าผมอย่าเขาจะหัวกันเขาจะหัวกัน
ไอ้เจ๋ง
สีขาวอะไร
ผมเป็นพยานให้สีขาวได้
ไม่เขาฆ่ากันสองคนพร้อมกัน
ไม่เคย
ไอ้แย่ไอ้แย่ละ
นี่เอาเดี๋ยวว่าให้ผม
ตาย
คุณเจอล็อกเป็นครับคุณเจอล็อกเป็นผมบอกเลยเจอล็อกเป็น
โอเคงั้นทั้งหมดเจอล็อกต่อไปหมด
เจอล็อกกับมิลินดาครับเจอล็อกกับมิลินดา
ไม่ถึงแน่จะว่าเป็นผม
ทุกคนโหวตมัน
โอ้โหต่อหน้าต่อตาผมเลยแบบชึบเลยกระโดดลงสองคนบอกเอามิลินดาก่อนอ่ะ
สีชมพูคือสีแห่งบริสุทธิ์
แต่กด
สีชมพูกับสีแดงครับ
เอาเลยคุณนาย
สวยถึงไปเลยมึง
ไม่ได้ทำอะไรเลย
สีขาวเป็นบอกแค่นี้สีขาวเป็น
ต่อไปสีแดงครับผมบอกเลยเลยชนะแน่นอน
ไม่
อันนี้ถ้าหมดสีแดงแล้วไม่เป็นก็สีขาวต่อไปนะโอเคป่ะ
เนียน
ได้
เป็นไง
อยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนแล้ว
สมน้ำหน้าไอ้เจ๋งเอ้ยอุ้ยเราทำ quest รอได้โอเคอะไรวะเนี่ยทำไมไม่แม่นเลยฟึบโอเคโอ้ยชิวๆเป็นไงล่ะมึงไอ้เจอร็อกสมน้ำหน้าโอเคชิวๆว่ะมีอะไรอีกโอ้โห quest มันเยอะจังเลยวะไม่ปล่อยพังเลยว่ายานลำเนี้ยโอเคอะไรอีกเฮ้ยไม่มีใครมาทำ quest หรอฮันแน่
ความเร็วอะไรกันความเร็วอะไรกัน
พี่ตี้หนูก็อยู่กับพี่ตี้
ใช่ปะใช่ปะความเร็วอะไรกัน
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ววะมิลินดายอมรับเถอะจริง
ใจคิดเหมือนกันไหมใจคิดเหมือนจะไปB1เพิ่งผ่านกันได้ตะกี้เองอ่ะ
พี่ตี้เราเป็นพี่น้องกันเราไม่หักหลังกันหรอก
ใช่เราคนดี
มันจบแล้ว
เอาล่ะโบ๊ทมีอะไรจะพูดไหมก่อนไป
ชื่อเลขดีไว้
ตัวมันหน้า double kill อ่ะเขาจะไม่มันเข้ามาแบบ3ตัวอ่ะแบบสนุก
คือ match point
ไม่ขายผมวะ
เอาก็กะจะเสียสละตัวเองไงแบบ
ทันนะ
โดนโหวตก่อนนะ
ขายกันเอง
เดี๋ยวตอนแรกกะว่าจะกดนะเนี่ยแล้วก็โบยให้พี่ลิน
ไม่
สวยมาก